สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ คุณตามาตามหาโทรศัพท์
นั่นเอง
อ้าวดีใจด้วย โอ้โห เอาว่าจะทำคลิป ว่าจะทำคลิปอ่า
ผมนึกว่าของพระอาจารย์
อาจารย์บอกว่าจะได้คืนอยู่
บ่ได้สังเกตแล้ว
โอ้โห
มันไปล้างถ้วยแล้วล้างจาน
ลงไปหันเอาเสียงได้ยินเสียงคือโทรศัพท์ติ้ง
โอ้
แต่หนูไม่ได้เน่ง
คุณยายดีใจมากเลยทุกท่าน
ไลน์มาเนาะปะติ้งไปพระอาจารย์ก็นอน
กำลังจะไลฟ์สดว่ามีคน
ว่าว่าผมเนี่ยว่าตั้งคลิปขึ้นมาว่า เอามีคน
ที่หนูน่ะไปล่างหมอนะมีเสียงโทรศัพท์ดังอยู่จากไล่ไหมเสียงไล่อื้อ
เนี่ย นั่นแหละติ้งไปอยู่หัน
ถอดออกเลยค่ะ
จะได้ติ้ง
มันโหดมันแบบดับเองมันอะไร
มีไป
ไหนไหนไหน
มันดับเลย
นี่บอกเครื่องนี่บอกโอ้มาวัดเมื่อเช้า
มันห้อนมันดับ
มาวัดเมื่อเช้าก็เลย โทรศัพท์ก็เลยหาย
ลายตรงเน่งตรงเน่งอยู่
ที่ไหนได้ไปลืมไว้ในโทรอันห้องน้ำบ่
แม่มันร้อน มันหล่นมันหล่นหมดล้าง
เนี่ยอยู่หันอยู่ห้องก็
อ๋อล่างลงล้นมองล่างถวย
พระอาจารย์ว่าสิได้ขึ้นได้ขึ้นนี้นะ
อยู่ใกล้ๆนี่ขอเลยอยู่ใกล้ๆนี่นะ
เดี๋ยว โอ้แม่นขนาดนั้น
คนว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละคนเล่ามันจะขึ้นสวดเอาไปยังวันย่างไปเบิ่งดูอ่ะ
ย่างไปแล้วจับแต่สี่ติดโทษผมเชื่อ
บ่ได้นั่นนะไปขึ้นสวดเลยโอ้ยเบิ่งโทรศัพท์ก่อนนะ
เอาไปยังเห็นแล้ว
เอาเอาดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำโอ้ย ดีใจแทนพี่น้องเอ้ย
มาใกล้กันแค่ตอนตกอยู่แถวนี้กับมูนูเก็บได้ก็คือสิค้างแถวนี้แล้วโทรศัพท์ไป
เพิ่น นี่ เออ
โอ้ยถ้ามันเฮามือใหญ่
สองสองตายายนี่ทำโทรศัพท์หล่นนะตอนมามาวัดมื้อเช้านะเพิ่นก็เลยโทรบ่ติดมันมันเป็นหยังคือโทรบ่ติดบ่ซั่นนะมันฮ้อนบ่
เบิดได้ไปแจ้งความ
เหยียบแล้ว
นั่นเองผมผมว่าอยู่ว่าไปเลย
แล้ว
เห็นบ่มันฮ้อน
เล่นมันบนระเบิดนะ
ถ้าถ้าโทรศัพท์มันฮ้อนนะมันสิดับ มันมันสิตัดการสื่อสาร
ไม่มีหมายเลขห้อนขนาดเลย
อ่ามันฮ้อน
โอ้นั้นตากแดด
อืม
ไงฮะแล้วมันจะระเบิด
เห็นบ่เมื่อเมื่อกี้ผมก็ยังว่าอยู่ครับ
โอ้ไปล้างถ้วยไปล้างเล็บจะได้ยินเด็ก
เออ
ใส่พัดลมโอ้ย
ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้
เห็นอีนี่นะ
เออ
ไว้ตู้เย็นนั้น
โอ้ ดีใจน้ำได้ขึ้นแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ สาธุน้ำ <laughs> เออ คือสิ
คันเนาะแต่ว่ามันมี
ข้อมูล
มีข้อมูล
มีแอปมีอย่างมันเฮา
เออเอาโอ้ ดีใจน้ำดีใจน้ำเออ
ตั้งให้
สองตายายนะพี่น้องเอ้ย มา มาวัดแล้วโทรศัพท์หาย เออ
ค่อยลงไปยกกันนึกว่าพระอันนึกว่าอัน
โทรศัพท์หายแล้วเพิ่นนำหาโทรศัพท์
นึกว่าโทรศัพท์พระอาจารย์นึกว่าเขาจะไล่มาอย่างเนาะจะติ้งจะติ้งแล้วก็นอนเซ่
เออ
ไม่ล่างช่วยเพราะแม่จะมงนกตาละมังเคนนะ
แหละ
เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยไปล้างถ้วยบ่ อ๋อเพิ่นไปล้างถ้วยแล้วมันล้นอยู่มองล้างถ้วย เออมันล้นอยู่ล้างถ้วยแล้วเพิ่นเลยใจบ่ดีตัวที่โทรติดต่อบ่ติดนี่แหละเพราะมันฮ้อน พี่น้องเอ้ยมัน <laughs> มันตากแดดมันฮ้อนอยู่มันก็ตัด เออ
เออมันตัดเลย
เออ มันสิบระเบิดเด้มันสิตัดเลย
หนึ่งก็จะ
เออ
บ่ต้องสอบสิ้นพวกนี้มันตัดเองมันสองแล้วก็จะปิดมือถือแล้วก็แล้วเลยหมดเลยกัน
มัน มัน มันเป็นรุ่นใหม่ อืมมันเดี๋ยวถ้ามันเย็นน่ะ มันจะกลับมาเหมือนเดิม เออ
มันก็ใช่เลยที่เก่าเท่านั้น
ซิม
มันห่อนมันห่อนมันก็ดับเองไงโทรศัพท์เลย
เออ
โทรมาตลอด
ดีแล้วเห็นแล้วก็ดีกว่า
เออ เอา
แล้วโทรมาแล้วว่าจักจะโทรมาว่ามันดังติ้งติ้ง
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
เออ
เด้อ
อ่า
แหม
โทรไลน์
ไปย่างลงไปเอาเสียมเด้อมันละติ้ง
โทรไลน์ไอ้หนึ่งก็โทร
กับย่างลงไปเอาบัวเด้อ
เออ
ปกติ
ได้ยินอยู่แต่บ่ฮู้ว่ามีโทรศัพท์แถวนั้น
นั่นแหละเขาก็นึกว่าเขาพาอาจารย์เขาก็เลี้ยวหาอยู่ไหน
เออ ของไผวะสิ <laughs> เออ
อ้าวดีใจนั่นยังเห็นอยู่
เออเอาดีใจน้ำเพิ่นมานำหาโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
เรามาตั้งตรงนี้
เพิ่นก็มามาถามหาที่วัดว่าเห็นอยู่บ่อาจารย์ก็บอกว่ามันบ่ได้หายไปไสเด้มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เด้วะอาจารย์ว่า
คิดว่า
เออ
คิดว่าจะหายกลางทาง
เออ โอ้พระอาจารย์เราถือขนาดเลยเนาะ
แม่นแม่นกัน
การเขาเก็บได้ยังไม่ขึ้น
ต้องโทรตลอดมัน
เออ โอ้แน่นอนนี่ลีเอา
โทรก็
กว่าสิฮู้เมื่อว่าโทรศัพท์หายจนว่าสายแล้วเนาะ
โอ้เฮ็ดเวียกจนสิกินข้าวเที่ยงแล้ว
เอาสมัย
เออเจ้าว่าสิกินข้าวเที่ยงจังฮู้ว่าโทรศัพท์หาย เออ กินข้าวกินน้ำน้ำกันก้อนนี่แกงเห็ดนี่ฮ้อนๆเลย
นั่นมันต้องเที่ยง
เออ เอากระบะนี่แล้ววะเนาะ
เออเดี๋ยวกับบ้านนี้
อ่ะ
ก็เจอกันก็จะเอา
แล้ว
โอ้บ่ได้อย่างง่ายเลย
ส้มตำเด้อ
เออ
บ่ได้ท้องหมดเลยงานนี้
ตลาดเนี้ย
เข้าจังจ้ากิน โอ้
เดี๋ยวกระบะนี่แล้วก่อนจังว่ากินข้าวกินน้ำเนาะ เอาเปิดน้ำไว้เลยตา เปิดน้ำใส่คุไว้เลย
เอาไว้เอาไว้ได้หน่อย
ฮะ
เออ
โอ้นายท่าน
เมื่อไรตัดอ่ะ
สองตายายนะพี่น้องเอ้ยมาวัด เมื่อเช้านี่คนหลายอยู่ป่ะครับมาวัดนะ
ผมไม่ได้มาเมียผม
หลายหาคน
อันอัน
ลายจะได้
หกเจ็ดคนนี่แหละ
เจ็ดแปดเก้าคน
ประมาณเก้าคนเนาะ อ๋อเมื่อเช้านี่คนมาวัดประมาณเก้าคน เออ เอาดีแล้ว
เอาวันพระเด้มันเจ้า
เออ
มันเป็นจุดไหน
วันพระแปดค่ำ
วันเสาร์
อ่ะ
โอ้ในเด้เห็น
สองตายายนะ โอ้ แสดงว่าเป็นอันอันนี้เป็นอันนี้เติบได้พี่น้องก็โชคหมานเติบโชคดีเติบได้โทรศัพท์หายแต่ได้ขึ้นนี่ เออ
เพิ่นบ่อยากย้อนสอนถ้ากลับไปทางนี้เขาล่ะทุกบ่ไปย้อนรู้เป็นบางอย่างพากันเมื่อทางนี้อ้อม
อ่า เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่น้ำหาน้ำทางมันวะ
เออ
ขี่รถมานำทาง หาไปนำถนนไปเรื่อยๆ
เออโทรไปเรื่อยๆโทรไปต่อ
หาขอได้เงิน
โทรไปโทรมามันให้ฮ้อนได้ปะนี่โทรศัพท์ก็ได้เออพอมันฮ้อนแล้วมันตัดเลยได้ปะนี่
พบสายโทร
เดี๋ยวให้มัน
โอ
ให้มัน้ปวดลงใต้ปวดมันจะ
เฮาก็อยู่นี่เฮาก็บ่จักว่าโทรศัพท์ไผก็ว่าแต่ของผู้นั้นผู้นี้เนาะว่าแต่ของกันอยู่นี่ล่ะได้ยินตั้งแน่งตั้งแน่งอยู่ติ
โทรไลน์
เออ
ไปพระอาจารย์บอก
อ่าเอาโอเคทุกท่านเดี๋ยวเราก็
พระอาจารย์เราว่ามันขึ้นโลกมากอาจารย์เราว่า
ลุยงานลุยการเอาดีใจกับสองตายายนะท่านมาวัดนะนี่ละเฮ็ดบุญเมื่อเช้านี่เนาะใส่บาตรปุ๊บมานเลยเออคันหายมองอื่นนี่บ่ได้ขึ้น <laughs> แม่นบ่รถนำทางนี่หายากอยู่เด้เอ้ยโชคดีอยู่ในวัดนะพี่น้องเอ้ยพา
เพิ่นยังรักษาไว้ให้อยู่เพิ่นยังเก็บไว้
เออ ลนลนอยู่ในวัดกับพระอาจารย์ก็บอกมันบ่ได้หายไกลมันอยู่แถวเฮือนแถวม่องล้างถ้วยล้างจาน
ใกล้ๆนี่
แถวห้องน้ำว่าซั่นพระอาจารย์ว่านะ
คอมเมนต์คอมเมนต์ใบตอง
เออ
นี่
เสื่องไว้อยู่
จะมาย่างไปเบิ้งวะ
โอ้แสดงว่าเขาเอาเอาเก็บไว้ให้อยู่เนาะ
ว่าว่าว่าบ่เห็นเลยนะไหว
เออบ่เชื่อก็เป็นแต่เชื่อเด้พี่น้องเอ้ยเอ
ย่างเบิ้งว่าบ่แม่นแถวฟังแถวย่างหาเบิ้ง
อยาก ยากโทรศัพท์ที่หล่นแบบนี้เราสิได้คืนอ่ะคันว่าผู้อื่นเขาเก็บไปเขาก็สิถอดซิมถอดหยังไปอาลาดแล้วล่ะ <laughs>
ใส่เบ็ดอยู่หนองหานเด้เอาไว้อยู่หน้ารถตกรถเหยียบเครื่องนึงอะ
เออ
ขาดของของไทย
พวกเด็กน้อยมาเอาไปเล่นเอาไว้รุ่นนะเขากลับกลางคืนเขาเก็บได้โทร
เออ
เป็นยังไงนอกมีตัว
ปุ๊บ โทรสามเทื่อมันโทรบ่ได้
ขายอะไร แต่งเสื้อ
เขาทอดเอาซิมของเขาใส่เครื่องของเขานะ
เออ
มันพังแล้วของผมเอาซิมไปใส่เครื่อง
อ๋อเขา ของเขาเออ
อีกเครื่องเออ
ก็เลยโทรได้
โทรได้เขาบอกว่ามารับเอาเลยอยู่ปั๊มน้ำมันเสียงเครือเด้อ
เอาไปเห็นกัน
ได้ตีรถกลับไปเอาอีก
มุนหมดแล้ว
มุ่นหนา
เออซ่อมบ่บัดนี้
ซื้อไหม
ซื้อใหม่
เออโนเกีย
เอาไปเอาแต่ซิมซื่อๆติ
มันตกอยู่ในถนนป่าโนเกียรุ่นหนึ่งฮะ
เออ
พอแล้วพอแล้ว ตกบน
เออ
ตกอยู่กลางถนนมันมีกระเป๋าสะพายด้วยเลย
เออ เอา
โทรมันบ่ติดโทร
ถ้า
อะไรบ่ติด
ถ้า ถ้าผู้ที่เขาเก็บแล้วเขาดีก็จะมี
เดี๋ยวก็พอเราให้เขาผู้ละร้อยสามคนเอาเอาไปกินอะไรเขาเอาผมบ่เอาดอก
เออ เออ ผู้ผู้ที่เขาผู้ที่เขาดีก็มี
เขาเขาร้อยเดียวเขาก็กินอยู่ปั๊มน้ำมันเกลือโอ้ย
เออ มันแตกน้ำละ
ตาย
เออคันมันบ่แตกก็บ่แน่เด้ <laughs> เออ
เขาทอดอาชีพใส่เครื่องเขาได้แต่เขาแล้วแบบมีคนโทรกลับไป
เอาพี่น้องเอ้ยดีใจนำ
เงินอยู่ในนั้นก็สามร้อยในกระเป๋า
นี่นะคุณยายได้โทรศัพท์คืนแล้วนะท่านดีใจหลายๆเลย
บัตรประชาชนเป็นไงเนี่ย เขา เป็นใบผู้ใหญ่บ้านบ่